พระอุตริ อยากลองดีกับหลวงปู่ เจอของจริงเผ่นหนีแทบไม่ทัน มีเรื่องเล่าขานจากผู้เฒ่าผู้แก่ ในย่านอำเภอนครชัยศรีต่อๆกันมา ว่าหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ท่านสำเร็จวิชาสำเร็จธาตุซึ่งเป็นวิชาเดียวกันกับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท ที่สามารถเสกใบไม้เป็นต่อแตน เสกหัวปลีเป็นกระต่ายให้พิศวงต่อผู้พบเห็นกันมาแล้ว หลวงปู่บุญแห่งวัดกลางบางแก้ว ก็มีคุณวิเศษไม่แพ้กัน เรื่องมีอยู่ว่า ในปีหนึ่ง หลังช่วงประมาณออกพรรษา ได้มีพระรูปหนึ่งชื่ออาจารย์หวดวัดดอนมโนรา ได้เดินทางมาหาหลวงปู่บุญ โดยอ้างว่า อยากให้หลวงปู่บุญ แนะทางในเรื่องวิปัสสนาและสอบอารมณ์ จะมาขอพักที่วัดสักเดือน ผ่านไป2 วันก็แล้ว3 วันก็แล้ว อาจารย์หวดก็ยังไม่มาหาหลวงปู่บุญตามที่เคยแจ้งถึงวัตถุประสงค์ที่จะมาวัดกลางบางแก้ว วันๆก็เอาแต่คุยอวดอุตริถึงความสามารถของตนในการลงตะกรุดได้ครั้ง ยิงแทงไม่เข้า มีวิชาผ้ายันเมตตา เจอสาวสาวก็หลงรัก สามารถล่วงรู้อดีตปัจจุบันและอนาคตได้ และยังคุยอวดอีกว่าที่มาวัดกลางบางแก้วนี้ เพราะหลวงปู่บุญเชื้อเชิญให้มาช่วยเหลืองานปลุกเสก บนกุฏิอาจารย์หวดวันๆจึงพลุกพล่านไปด้วยพระเณรและฆราวาสที่เชื่อในคำอวดอ้างของอาจารย์หวดวัดดอนมโนรา เหตุการณ์ทุกอย่างอยู่ในสายตาหลวงปู่บุญตลอด วันหนึ่งหลวงปู่บุญได้ให้ศิษย์ไปเรียกเณรคำผู้ซึ่งมีหน้าที่ปรนนิบัติรับใช้พระอาจารย์หวดให้มาพบที่กุฏิ เมื่อเณรคำมาถึงหลวงปู่บุญได้ส่งแผ่นตะกั่วสี่เหลี่ยมให้แผ่นหนึ่ง พร้อมกับกำชับว่า เณรช่วยเป็นธุระให้ฉันหน่อยเถอะจ้ะ ช่วยเอาแผ่นตะกั่วนี้ไปให้คุณหวดลงตะกรุดให้ฉันสักดอกหนึ่งนะ ฉันจะเอาไปกันปืน เณรรีบเอาไปตอนนี้เถอะปลอดคนแล้วชักช้าเดี๋ยวคนจะแน่นกันใหญ่ เณรคำรับแผ่นตะกั่วแล้วรีบตรงไปยังกุฏิอาจารย์หวด ระหว่างทางนึกกระยิมยิ้มย่องว่า ตนเป็นผู้ดูแลต้มน้ำร้อนน้ำชาให้อาจารย์หวดมาตลอดตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ แม้แต่หลวงปู่บุญก็ยังต้องให้อาจารย์หวดลงตะกรุดให้ อาจารย์หวดเป็นพระใจดีไม่เหมือนหลวงปู่ ถึงจะใจดีแต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เพราะเกรงกลัวบารมี เมื่อขึ้นไปบนกุฏิ อาจารย์หวดนั่งอยู่เพียงรูปเดียว เณรคำจึงได้แจ้งอาจารย์หวดว่า หลวงปู่บุญใช้ให้เอาแผ่นตะกั่วมาให้ลงตะกรุดกันปืนไว้ใช้สักหนึ่งดอก อาจารย์หวดได้ฟังคำดังนั้นก็นึกกระยิมอยู่ในใจ หันไปหยิบเหล็กจารและยื่นมือออกมารับแผ่นตะกั่วจากเณรคำ พอแผ่นตะกั่วถูกมืออาจารย์หวดเท่านั้น เสียงร้องก็ดังขึ้นโอ้ยโอ้ยร้อนร้อนเหลือเกิน เณรคำตกตะลึงในเหตุการณ์เบื้องหน้าพร้อมกับงงว่าแผ่นตะกั่วที่ถือมากับมือไม่เห็นเป็นเช่นที่อาจารย์หวดกำลังร้องเสียงหลงอยู่เลย จึงรีบเข้าไปหมายจะดึงแผ่นตะกั่วออกจากมืออาจารย์หวด แต่ว่าดึงเท่าไหร่ก็ไม่ยอมหลุด กลับเหมือนแผ่นตะกั่วยิ่งติดแน่นเข้าไปอีก อาจารย์หวดร้องครวญครางอดโอยไม่หยุดเพราะความรู้สึกตนที่คิดว่าความร้อนมาจากแผ่นตะกั่ว ร้อนร้อนจริงๆไอ้เณรเอาอะไรมาให้กูมือกูพองหมดแล้ว อาจารย์หวดร้องอดโอยไม่หยุดพร้อมกับสลัดมือหมายว่าจะให้แผ่นตะกั่วหลุดออกจากมือ แต่สลัดเท่าไหร่ แผ่นตะกั่วก็ไม่หลุดสักที จนกระทั่งสักครู่ เสียงร้องก็เริ่มเบาลงคะเนว่า ความร้อนในแผ่นตะกั่วคงเบาบางลงแต่ทว่าเหตุใด แผ่นตะกั่วจึงไม่หลุดจากมืออาจารย์หวด เมื่อเห็นเป็นเช่นนั้นทั้งสองจึงชักชวนกันไปหาหลวงปู่บุญ อาจารย์หวดและเณรคำ รีบเร่งตรงไปที่กุฏิหลวงปู่บุญ พอมาถึงกุฏิหลวงปู่ เดินขึ้นไปพ้นบันไดจะเป็นห้องโถงที่หลวงปู่บุญใช้สำหรับรับแขกเป็นประจำทันใดนั้นเองที่ทั้งสองก้าวพ้นบันไดขึ้นไปถึงห้องโถง ทั้งอาจารย์หวดและเณรคำ ต่างตกใจสุดขีด เมื่อภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าไม่ใช่หลวงปู่บุญ แต่เป็นพญาเสือโคร่งตัวใหญ่มหึมา นั่งจ้องเขม็ง ดวงตาเปล่งประกายมายังทั้งสอง แต่ทว่าไม่ได้จ้องอย่างเดียวแต่ยังลุกขึ้นพร้อมกระโจนมายังทั้งสอง ทั้งสองร้องลั่นพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย วิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต กระโดดลงกุฏิจนจีวรปลิว โดยไม่ได้กลัวว่าขาแข้งจะหักแม้แต่น้อยปากก็ร้องลั่นว่า โอ้ยโอ้ยไม่เอาแล้วเสือเสือ จนพระเณรศิษย์ของวัดกลางบางแก้วต่างพากันงงไปหมดว่าสองคนนั้นเล่นอะไรกัน ศิษย์ผู้รับใช้หลวงปู่บุญเกิดความสงสัยว่าเสือมาจากไหนจึงได้รีบเข้าไปดูในกุฏิ แต่ก็ไม่พบว่ามีเสืออย่างที่ทั้งสองได้ร้องตะโกนลั่นออกมาตอนวิ่งหนี เห็นแต่หลวงปู่บุญนั่งอยู่รูปเดียวพร้อมทั้งส่งยิ้มให้เสียอีก หลวงปู่ยังสั่งอีกว่า ไปดูคุณห้วนหน่อยสิเขาว่าจะให้ฉันสอบอารมณ์มาหลายวันแล้วไม่เห็นมาสักที ศิษย์หลวงปู่บุญรับคำหลวงปู่เสร็จ ก็ตรงไปยังกุฏิอาจารย์หวดทันที พอไปถึงก็เห็นอาจารย์หวดและเณรคำนั่งตัวสั่นงกๆฝ่ายอาจารย์หวดไม่สั่นอย่างเดียว มือก็รีบเก็บข้าวของใส่ย่ามหยิบผิดหยิบถูกอย่างเร่งรีบ ไม่สนใจคำเชื้อเชิญของหลวงปู่ผ่านสิทธิ์ที่ว่าจะให้ไปสอบอารมณ์ เมื่อจัดข้าวของเสร็จก็รีบออกจากวัดไปทันที ทิ้งให้เณรคำยืนถือแผ่นตะกั่วมองตามหลังไปจนลับตา